สวัสดีครับ พละพี่ใหญ่ครับ วันนี้นะครับจะบอกเทคนิคในการ ฝึกแต่ละสถานีนะครับ ทั้งหมด 7 สถานีนะครับ ให้น้องๆที่อยู่ที่บ้านที่แบบไม่ได้ออกมาไม่มีเวลาฝึก ให้น้องได้เรียนรู้กันว่า 7 สถานีที่มันแบบเจ๋งๆเลยนะครับ มีอะไรบ้าง เป็นเคล็ดลับนะครับ เอาไปใช้ได้อยู่ที่บ้านเอาไปใช้ได้ แล้วก็ น้องอาจจะไม่ได้รู้เลยว่ามันมีตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ทำให้เร็วขึ้นด้วยเหรอวันนี้พละพี่ใหญ่จะบอกนะครับ ก็วันนี้พี่ใหญ่อยู่กับใครครับ
ผมชื่อนายสารัชชุนาวาครับ ชื่อเล่นชื่อฟ้าครับ
อยู่กับน้องฟ้า น้องฟ้านี่ได้ข่าวว่าไปสอบที่
เตรียมทหารในรจปรครับ
สอบหนึ่งเหล่าเลยไหมฟังผลเมื่อไหร่
หนึ่งเราครับ เข้าผลพรุ่งนี้ครับวันที่20ครับ
พรุ่งนี้ ถ้าได้มาก็จะยินดีด้วยก็ขอให้ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะสถานีแรกก็คือ50 เมตรนะครับ
ครับ
จะสอนก่อน
ครับ
แล้วเราจับเวลาจริงๆนะครับ จะจับเวลาจริงๆว่าน้องฟ้าเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูว่า คนที่ สอนเทคนิคไปนะครับ แล้วก็ดูว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ วิธีการแรกนะครับ จะมาสอนน้องฟ้าว่าที่ถูกต้องที่เขาวิ่งกันช้า ผมจะเริ่มแบบช้ากับเร็วผิดกับถูกนะครับ ที่เขาวิ่งกันช้าก็คือแขนนะครับ แขนเป็นหลายจังหวะดูนะครับที่ผิดนะครับ ผมอธิบายดูก่อน1 2 3 4เนี่ยผิด จังหวะมันเยอะ คนที่วิ่งถูกดูนะครับล็อกแขนมุมฉาก1 2 1 2นะครับ นี่เร็วนี่เร็วนะครับน้องฟ้าลองทำดิแขน โอเคโอเคโอเคดีมากอันนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องโอเคอันที่หนึ่งอันที่สอง คนที่วิ่งช้านะครับ คนที่วิ่งช้าคือวิ่งแล้วมีหางยาวหางยาวคืออะไรครับดูนะครับ หางยาวคือพอตบขาหน้าปุ๊บ ขาหลังอย่างนี้เขาเรียกมีหางครับ ตบปุ๊บอย่างนี้เขาเรียกมีหางครับ อย่างนี้ก็ยังมีหางครับ ที่ถูกต้องคือ ตบปุ๊บดึงขาให้เร็วนะครับ นี่คือไม่มีหางนี่คือถูกต้องนะครับ ถูกต้องโอเคน้องฟ้าดูไม่ผมไม่หายให้ดู
ไม่มีหางครับ
ไม่มีหางตบโอเคอีกข้างหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ อันที่สามนะครับ คนที่วิ่งแล้วช้ามากๆเลยดูนะครับ อันนี้คือสำคัญเลย แขน เขาเรียกว่าแขนเขาเรียกว่าโฮแขนโฮแขนคืออย่างนี้ครับเนี่ยคือค้างไว้ ค้างไว้ นี่คือโฮคือช้าถ้าเร็วปุ๊บต้องสับปุ๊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 บลองน้องฟ้าสับให้ดูนะครับให้เร็วเลยล็อกแขนให้อยู่สับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคครับผมเอาเดี๋ยวจะลองน้องฟ้าวิ่ง50 เมตรดู
ครับผม
จับเวลากัน
ได้
จริงๆเลยนะครับฟ้าอยู่นู้นเลยลูกไปไปตรงนู้นเลยวิ่งไปหน่อย นะครับเวลา00ลองดูนะครับว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ 5.9 คะแนนเต็ม 6.2 นี่คือเต็มร้อยนะครับ นี่คือเต็มร้อยนะครับนี่คะแนนเต็มนะครับให้ดูจัดๆเลยครับว่าไม่ได้เมคไม่ได้อะไร50 เมตรจริงๆครับ แป๊บเดียวพอสอนปุ๊บเข้าใจพอสอนปุ๊บทำได้นะครับ นี่สถานีแรกครับ น้องฟ้านะครับ 5.9
ครับผม
เต็มคือเต็ม 6.2 นี่ 5.9 ได้เต็มแล้วนะครับตอนนี้แรกนะครับก็ฝากไว้อย่าลืมครับสามเทคนิคอยากเรียนรู้ลึกๆรู้แบบ
ใช่ครับ ครับเต็มร้อยคะแนน
เขาเรียกว่าไม่มีใครรู้มาก่อนครับมาเรียนกับพละพี่ใหญ่เราจะรู้และจะไม่ผิดหวังครับ โอเคครับคลิปแรกหมดครับแค่นี้ครับ